คลิปนี้มาโชว์ผ้ากันเปื้อนที่ตัดใช้เองง่ายๆกันนะคะ ซึ่งตัดแบบเว่อร์ๆนิดหนึ่งค่ะ ไม่เหมือนใคร ลักษณะก็คล้ายๆชุดเอี้ยมค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีจีบ ด้านหน้ามีกระเป๋า2กระเป๋าค่ะ แล้วก็มีจีบ2จีบ มีโบ แล้วก็ส่วนนี้ก็ทำเป็นกระดุมนะคะ ซึ่งเวลาถอดก็ ใช้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปดูวิธีการทำ pattern กันนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้กดรอย pattern ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ โดยที่รอบอก บวก8เซนติเมตร ไม่ต้องบวก1ลบ1ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ซึ่งในส่วน ด้านนี้นะคะ ให้วัดเข้ามาสัก8เซนติเมตร แล้วก็ Copy pattern เสื้อออกมาเลยค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้จะทำจีบด้วยค่ะ ให้กำหนดความยาวตามต้องการนะคะ ซึ่งชุดที่โชว์จะอยู่ใต้เข่านะคะ 80 ถึง 85 ก็ได้ค่ะ ก็จะเป็น บ่าหน้า เส้นอก เส้นเอว เส้นสะโพกล่าง ในส่วนของบ่าหน้า ให้วัดขึ้นไป5เซนติเมตร ตีเส้นขนานเป็นแนวนอนค่ะ แล้วก็จากจุดนี้ให้วัดเข้า1เซนติเมตร ใต้รักแร้1เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็โค้งเส้นรักแร้ไปที่จุดที่กำหนดไว้ แล้วก็จากจุดนี้ ให้วัดเข้าไป6เซนติเมตรจะเป็นสายเสื้อนะคะ ซึ่งจะมาติดกระดุมมันตรงนี้ค่ะ จากเส้นอก ให้วัดขึ้นไป3เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งคอหน้าค่ะ จากจุดใต้รักแร้ ให้วัดลงมา10เซนติเมตร ตีเส้นขนานเป็นแนวนอน แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ ให้ตีเส้นลงมาที่ชายชุดกันเปื้อน ชายบานนิดหน่อยค่ะ เส้นเอวไม่ใช้ค่ะ แล้วก็จากจุดนี้ให้วัดเป็น จีบ2จีบ6เซนติเมตร ด้านนี้ก็6เซนติเมตร ตีเส้นขนานเป็นความยาวลงมาเลยค่ะ แล้วก็ชุดจะมีกระเป๋าด้วยค่ะ จากจุดนี้ ให้วัดเข้าไป7เซนติเมตร กระเป๋าลึก15เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงมา15เซนติเมตรจะเป็นปากกระเป๋า แล้วก็จากจุดนี้วัดลงมาอีก11เซนติเมตร จากจุดนี้ให้วัดออกไป 3.5 แล้วก็ตีเส้นเป็นความลึกของกระเป๋านะคะ 23เซนติเมตร แล้วก็โค้งนะคะนิดหนึ่งค่ะ โค้งกระเป๋าให้สวยงามค่ะ จากจุด7เซนติเมตรก็โค้งปากกระเป๋าค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะถึงจุดนี้ให้แบ่งครึ่งค่ะ จุดแบ่งครึ่งวัดออกเป็นจีบ3เซนติเมตร จีบห่าง3เซนติเมตร แล้วก็จีบ3เซนติเมตร จะเป็นจีบ2จีบค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่ต้องการติดโบด้านหน้า จะติดกระเป๋าก็ได้เหมือนกันค่ะ กระเป๋ากว้าง 9.5 กระเป๋าลึก 14 เซนติเมตร ส่วนนี้ก็อาจจะโค้งนิดหนึ่งค่ะ ส่วนนี้ก็วางเป็นสันทบ ซึ่งชิ้นหน้าก็จะเป็นส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนนี้ให้ตัดออกมานะคะ ก็กดรอยออกมาค่ะในส่วนของกระเป๋า ชิ้นหน้าเรียบร้อยต่อไปก็ไปทำชิ้นหลังกันค่ะในส่วนของชิ้นหลังก่อนที่จะวาง pattern ด้านบนนะคะให้วัดลงมาประมาณ สัก25เซนติเมตรนะคะแล้วก็วางแบบ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของเส้นคอ ตะเข็บไหล่ ซึ่งด้านบนจะเป็นสายขึ้นไปค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นบ่าหลัง ให้วัดขึ้นไป5เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานเป็นแนวนอน จุดนี้เก็บเข้า1เซนติเมตร ใต้รักแร้วัดลง1เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ จากจุดนี้วัดมา6เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า จากจุดนี้ก็ตีเส้นเป็นสายเสื้อนะคะส่วนนี้จะกำหนดที่28เซนติเมตร ซึ่งสายจะปรับได้ค่ะ แล้วก็จากเส้นนี้ให้วัดเข้า5เซนติเมตรแล้วก็ตีเส้นทะแยงเลยค่ะ สายเสื้อ6เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับเส้นนี้ค่ะ แล้วก็จากเส้นนี้วัดลง10เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้า ตีเส้นขนานเป็นแนวนอน แล้วก็ทำจีบนะคะ6เซนติเมตร ตีเส้นออกไปเลยค่ะ แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ ตีเส้นบานออกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่งค่ะ ด้านนี้ก็ทำจีบ3เซนติเมตร ในส่วนนี้ก็วัดออกไป3เซนติเมตร จีบ3เซนติเมตร ด้านนี้ก็จะเป็นจีบ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3คือสายเสื้อนะคะ แล้วก็จากด้านบน ให้วัดลงนะคะ6เซนติเมตร ซึ่งส่วนนี้จะไปเชื่อมกับชิ้นหน้า จะติดกระดุมนะคะ ตรงนี้2เมตร ชิ้นหน้าชิ้นหลังก็ให้ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดตามที่วาด ในส่วนของชิ้นหลังในส่วนนี้ ที่เป็นสายเสื้อก็ตัดแยกนะคะ ซึ่งเมื่อตัดออกมาในส่วนของชิ้นหน้าก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนชิ้นหลัง แล้วก็สายเสื้อ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะไปเชื่อมกับชิ้นหน้า จะติดกระดุมในส่วนนี้นะคะ เวลาวางผ้าชิ้นหน้าชิ้นหลังก็วางผ้าเป็นสันทบค่ะ ตามยาวผ้า เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ซึ่งแบบที่เห็นจะตัดด้วยผ้าขาวม้า ซึ่งจากแบบที่โชว์ก็ใช้เป็นผ้าขาวม้าค่ะ จะมีหมวกด้วยนะคะ คลิปต่อไป ก็ผ้าขาวม้า2ผืนเลยค่ะ ชุดนี้ใช้ผ้าขาวม้าผืนฟ้าๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ